ต้นนี้เป็นหยังคะต้นนี้นะ
แดงวัวจ้า
เอาแดงม่วงก็เป็นยัง
เท่าไหร่พระนครนี่ครับ
พระนคร800ค่ะพระนคร
พระนคร800 จ้า
ไม่สอนค่ะพระนคร
ปีกินนารีห้ากวนอูจะมีอยู่ต้นเดียวนะจ๊ะ
กวนอู
นะกวนอูจะมีอยู่ต้นเดียว
400โอ้ยสอนอะไรนะ
น่าจะเป็นเงานะจ๊ะกวนอูจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
ต้นอะไร
เรากวนอูอันนี้มันจะเป็นแบบ
นิวเวจ้ะ
เท่าไหร่
มาเด้อมาเด้อ
มันไม่มีดอกนะจ๊ะ มันจะเป็นใบใหม่ขึ้นมาหลอดใหม่
เท่าไหร่
400
โอ้เพชรเป็นล้านเลย
นะ
ใบกระขาวนี่
สอนมากเลย
อันนี้สตรอเบอรี่
มาค่ะเร็วๆเร็วๆด่วนๆรีบมาพวกเจ้า
เท่าไหร่
สตรอเบอรี่300
กวนอิมเท่าไหร่ต้นเล็กๆน่ะ
ต้นเล็ก150จ้ะกวนอิมเล็กนะ
มันมีหัวอยู่บ่
มันเป็นงานผ่า เป็นงานแยก ต้นนี้นะจ๊ะต้นนี้เป็นงานแยกต้นนู้นมีหัว300มีหัวจ้ากระถางไอ้เผา
ใช่ไหมมันยังไม่มีหัว
อันนี้ต้นอะไรนี่
แดงวัวจ้าตัวนี้แดงวัว
โอ้ยอยากได้
อันนี้มันเป็นในพวกปั่นเนื้อเยื่อพี่มันจะเป็น พวกเนี้ย
นี่กวนอิมเธออันชอบหาไอ้ต้นเล็กๆเห็นไหม
นี่ต้นเท่าไหร่เนี่ย
เออนั่นแหละ อันนี้เหรอมันจะ150ลดได้
ได้เท่านั้นจ้ะ อันนี้น่ะถูกแล้วขายถูกแล้วจ้าแต่ที่อื่นน่ะ
เธอขอลด จึงได้กวนอู
ไม่นั่นก็ 300
เออกวนอูก็อยากได้อันนั้นก็อยากได้เอาไอ้ต้นไหนอ่ะ
นี่
กวนอิมเนี่ยเธอกวนอิม
นี่ต้นอะไรนี่
ต้นใหญ่เท่าไหร่เนาะกวนอิม
จ้า ต้นใหญ่ 300จ้ามีหัวนะมีลูกพร้อม
300 300
อันนี้สอนอะไร อันนี้จะเป็นเงา กวน
นี่อะไรเนี่ยต้นใหญ่นี่นะ
แม่เขา
ต้นใหญ่เท่าไหร่เนี่ยเงานี่
ต้นใหญ่โชว์จ้าสถานะโชว์นะจ๊ะ
<laughs> เป็นนางโชว์นะจ๊ะ
แม่เขามีต้นเดียว
เป็นนางโชว์ไว้ก่อนนะ
จ้า อาชีพเสริม
โอ้ยมาเลยค่ะมาเลยด่วนๆเร็วๆเร็วๆ
เขานั่งเฝ้ามันเกือบ 4 ปีแล้ว
ขุนแผน ขุนแผนขุนแผน
ไม่ใช่ไม่ใช่
อู้ขอคุณยา
เหรอ
จ้า
เรามาแต่งไงกับขุนแผน
แต่มันจะเป็นอีกใบหนึ่งจ้ามันไม่ใช่แบบนี้
เป็นแผนจะเป็น
แล้ว
เท่าไหร่ล่ะไข่
5-6 เดือน อันนั้นโชว์จ้าแม่เขา
อ๋อต้นแม่
ลูกเขาจะอยู่นี่ 350 อ๋อ
อันนั้นนางไหมหรือเปล่าอ่ะ
จ้าอันนี้พระนครจ้า
เอาเหรอเอาทำไมมันคล้ายๆ
อ๋อนี่เขาเรียก
พระนคร
กันโอใบมัน
พระนคร
ใช่พระนครใบกลม
กลมๆใช่ใช่ใบกลม
แล้วจะหนากว่านางไหม
อันนั้นก็โชว์ใช่ไหมคะ
โชว์ค่ะสถานะโชว์ค่ะ
อุ้ยสุดยอดเลยนะจ๊ะ สุดยอดเลย
โอ้พี่ลูกคนอยู่พี่
อันนี้ยังมาได้อยู่อีกเด้อพี่น้อง นั่นไปจับไปกันนะจ๊ะ โอ้ยดูสินะคะสะอ่อนเจ้า
สอคุณยาสีแม่เขาสวยจ้ะ
อันนี้คือ คล้ายๆกันกับปีกอันนี้เนาะ โอ้ใครอยากได้เพชรพันล้าน
เพชรพันล้านสวย โตไม่ทันเลย มีแต่คนเข้าไปเอาเพชรพันล้าน ยิ่งโตไปเขาก็หนาขึ้น
อันนี้โชว์ค่ะโชว์ อันนี้ไม่ให้ค่ะ โอ้ยพระนครกับสุดยอดความสวย